สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาสู่คลาสห้องเรียนภาษาจีนตอนที่ สอง แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ชื่นชอบคลิปโครงสร้างอักษรจีนวันนี้เราก็จะเริ่มเข้าสู่ส่วนอักษรประเภทแรกเลย จริงๆก็ไม่ใช่ประเภทแรกเป็นกลุ่มแรกนะครับ เพราะว่าอ๋องอาจจะเอากลุ่มหนึ่ง สอง สาม มารวมกันเนาะเพราะว่ามันจะได้สนุกนะครับ หมวดแรกที่เราจะเรียนกันเนี่ยนะครับก็คือหมวดพระอาทิตย์และพระจันทร์ เรามาดูกันเลยครับ พระอาทิตย์นะครับ ภาษาจีนเนี่ยเขาจะใช้คำว่ารื่อ รื่อนะวันนี้เรายังไม่โฟกัสพินอินนะครับ เพราะว่าพินอินเนี่ยเดี๋ยวแยกไปส่วนพินอินเลยเพราะไม่งั้นจะงงนะครับรื่อตัวนี้เนี่ยก็เป็นอักษรยุคแรกเนาะเหมือนที่อ๋องเคยบอกว่าอักษรยุคแรกเนี่ยเขาจะเอามาจากกระดองเต่านะครับแล้วมันก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยทุกคน ดังนั้นเนี่ยรูปเนี่ยมันจะเหมือนพระอาทิตย์นะครับแล้วก็ไอ้จุดกลางเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนแสงสีขาวตรงกลางของพระอาทิตย์นะครับก็จะเป็นแบบนี้ แล้วตอนหลังพอเขาเขียนเนี่ยมันก็เกิดวิวัฒนาการมาเป็นเหลี่ยมนะครับเราก็จะเคยเห็นเป็นแบบสี่เหลี่ยมปัจจุบัน ดังนั้นพระอาทิตย์ที่เป็นสี่เหลี่ยมปัจจุบันเนี่ยก็มาจากรูปกลมๆสมัยก่อน ใครบอกว่าเป็นหน้าต่างเดี๋ยวจะตีมือนะครับ ไม่ใช่ เราไปดูกันที่พระจันทร์เลยครับ ทีนี้นะครับพระจันทร์ล่ะอ่ะพระจันทร์เนี่ยตัวจริงเขาจะใช้อักษรตัวนี้นะครับ อ่านว่าเย่เย่อ่ะอ่านยังไงช่างมันนะครับ ตัวเย่ตัวนี้เนี่ยจะเหมือนพระจันทร์เสี้ยวเลยทุกคน อย่างที่บอกว่าอักษรกรุ๊ปแรกที่เราฟังกันไปเนี่ยคืออักษรรูปภาพใช่ไหมครับ ดังนั้นมันก็ไม่มีอะไรมากนั่นเอง ทีนี้ประเด็นต่อมาครับ ถ้าอ๋องบอกว่าเราเอาพระอาทิตย์กับพระจันทร์รวมกันล่ะ จะหมายถึงอะไร เราลองมาดูกันนะครับ เราเอาตัวรื่อกับตัวเย่มารวมกันซึ่งอ่าต้องบอกว่าการรวมอักษรจีนเนี่ยบางทีอาจจะถ้าเป็นแบบรวมความหมายเนี่ยเสียงอ่านมันอาจจะไม่เกี่ยวนะครับอ่าอันนี้ก็ต้องจำไป พอเอาพระอาทิตย์กับพระจันทร์มารวมกันเนี่ยปึ้งคิดว่าแปลว่าอะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือแสงสว่างนั่นเองทุกคนอ่านว่าหมิงนั่นเองครับกลายเป็นว่าอ่านว่าหมิงนึกออกไหมตามคอนเซ็ปต์ง่ายๆเลย มีทั้งโอ้โหแสงอาทิตย์แล้วก็แสงจันทร์มันเสร็จละมูลมากเลยนะครับก็คือแสงสว่าง ทุกคนรู้ไหมครับคำว่าหมิงเนี่ยยังเป็นชื่อราชวงศ์หมิงด้วยก็คือราชวงศ์แห่งแสงสว่างนั่นเอง หรือว่าที่เรามักจะได้ยินเวลาเราเรียนจีนแรกๆครับหมิงเทียนนะคำนั้นนะเออคุ้นป้าหมิงเทียนเทียนก็แปลว่าวันใช่ไหมหมิงก็คือสว่างหมิงเทียนวันที่มีแสงสว่างก็คือพรุ่งนี้นั่นเอง ทีนี้นะครับตัวอักษรที่สี่ที่เราจะไปกันต่อเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ว่าบางทีอาจจะไปเจอนะครับอ่ะเรามาดูรากอักษรตัวนี้กัน ถ้าเพื่อนๆเจออักษรตัวนี้เมื่อไหร่เนี่ยไอ้ขีดแล้วก็สองขีดปึ๊กปึ๊กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวไขว้สื่อหรือว่าอะไรก็ตามคำว่าเฉาเนี่ยนะครับก็คือมันจะเกี่ยวกับต้นหญ้าทั้งหมดเลย อักษรตัวนี้จะเกี่ยวกับต้นหญ้าทั้งหมด ทีนี้มีคำถามครับว่าเราเอาอักษรต้นหญ้ามาใส่รวมกับพระอาทิตย์พระจันทร์อ่าคำนี้เนี่ยจะอ่านว่าเหมิงเสียงอ่านยังไงช่างมันนะครับฟังผ่านๆเหมือนฟังนิทานเราเน้นโฟกัสที่ตัวอักษรเนาะเหมิงจะแปลว่าอะไรครับมีต้นหญ้าพระอาทิตย์พระจันทร์ ติ๊กตอกติ๊กตอกใครตอบว่าหนอนจะตีมือนะครับคำตอบก็เลยแปลว่า แตกหน่อนั่นเองนึกออกป่ะเพราะว่าต้นหญ้ามันได้รับแสงอาทิตย์แล้วก็แสงจันทร์โอ้ได้แบบพลังเต็มที่นะครับก็แตกหน่อออกมาคำนี้ก็จะอ่านว่าเหมิงครับคำถัดมานะครับขอแทรกนอกจากพระอาทิตย์อาจารย์นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้มารวมกันตัวนี้นะครับจะเป็นอักษรภาพเหมือนกันอ่านว่าหมีน หมีนอ่านหรือว่าอ่านว่าหมิ่นนั่นเองในประโยคส่วนว่าวรรณยุกต์ไอเสียงสามเนี่ยตกลงมันต้องอ่านยังไงกันแน่อองทำในเรื่องวรรณยุกต์แยกไปแล้วเพื่อนๆก็ไปฟังได้นะครับคำว่าหมิ่นตัวนี้หรือว่าหมีนเนี่ยนะครับโอ้ออกเสียงทีเหนื่อยนะเออมันก็จะแปลว่าภาชนะครับถ้าเราไปเห็นเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะแปลว่าภาชนะเลยทีนี้เนี่ยถ้าเราเอาคำว่าภาชนะมาตั้งต้นปึ้งแล้วเราใส่พระจันทร์พระอาทิตย์เข้าไป คิดว่าแปลว่าอะไรครับ คำตอบนะครับตัวนี้จะอ่านว่าเหมิงครับคำตอบก็คือแปลว่าร่วมสาบานอ่าร่วมสาบานยังไงลุกถึงรอนสามก๊กนะครับที่เล่าปี่เจอเตียวหุยกวนอูเขาต้องมีการร่วมสาบานใช่ไหมครับซึ่งร่วมสาบานต้องร่วมสาบานต่อหน้าใครเป็นสักขีพยานพระอาทิตย์และพระจันทร์แล้วก็ตั้งโต๊ะบูชาไงครับคำนี้ก็เลยแปลว่าเหมิงครับแปลว่าร่วมสาบานแต่ว่าคำนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้เจอละในในในการเรียนจีนนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติเพื่อนๆเรียนจีนที่ระดับสูงขึ้นไปเนี่ยจะเจอคำนี้ครับเพราะว่าคำนี้เนี่ยจะอยู่ในคำว่าถงเหมิงหรือว่าเหมิงอื่นๆนะครับมันจะแปลว่าพันธมิตรได้ทุกคนอย่างคำว่าถงเหมิงเนี่ยญี่ปุ่นคันจิก็ใช้ตัวนี้ครับโทเมนะครับก็จะแปลว่าพันธมิตรเหมือนกันนั่นเองดังนั้นสรุปก็คือตัวเนี้ยก็เลยแปลว่าพันธมิตรหรือว่าร่วมสาบานพี่น้องนั่นเองครับก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องพระอาทิตย์พระจันทร์ไม่มีอะไรยากเนาะเดี๋ยวว่า อี พี สาม ต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องคนกันว่าเอ๊ะอักษรสัญลักษณ์คนเนี่ยมันประกอบอะไรได้บ้างแล้วก็แปรผันเป็นตามอะไรนู่นนี่นั่นยังไงได้ครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจเพื่อไม่พลาดตอนต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ